คนบ้านี่หมายความว่าบ้าจริงๆเลยใช่ไหม คนที่วิปลาสเลยคือบ้าจริงๆเลยใช่ไหม
ที่เดินพูดคนเดียวอยู่ตามท้องถนนน่ะ
อ๋อ อันนั้นก็คืออยู่ อันนี้เนี่ยนะอาจารย์มองลักษณะอย่างนี้นะคะว่ามันเป็นกลไกธรรมชาติ ที่ก็คือว่าก่อนที่เขาจะบ้าเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเขาจะต้องอยู่กับสภาวะอย่างนี้ก่อนใช่ไหม ใช่ไหม สภาวะอย่างนี้ก่อนที่เขาทุกข์มากสับสนมากจนอะไรแต่อะไร จนกระทั่งที่มันมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะนะคะที่มันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยที่จริงเนี่ย เขาเขาหลุดนะแต่เป็นการหลุดเนี่ยแบบจะจะเรียกว่าหลุดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ธรรมชาตินะคะช่วยให้เขาเนี่ยนะคลายทุกข์ไป ก็กลายเป็นเนี่ยเรื่องของความวิปลาสตามความเข้าใจของอาจารย์มันอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นอย่างนั้นนะ แต่คนบ้าสนิทเลยเนี่ยคือข้างในเขาเขาเขาไม่แยแสกับอะไรทั้งสิ้นแล้ว เขาไม่แยแสอะไรกับทั้งสิ้นละคือข้างในก็เหมือนกับว่าเป็นปล่อยไปแล้วแต่มันอยู่ในอาการที่ extreme ในอีกด้านหนึ่ง extreme นะตรงนี้อาจารย์ก็อธิบายเนี่ยมากกว่านี้ไม่ได้อะแต่รู้ว่าจากความทุกข์อันนี้เนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันพัวคือวิปลาสเนี่ยไปเลยก็คือว่าข้างในมันกลายเป็นการปล่อย แต่ปล่อยในลักษณะเนี่ยบ้าคือไม่รู้อะไรแล้วมันมันเกินไปละ มีเอาในลักษณะอย่างนี้นะคนที่ มันมีอีกกรณีหนึ่งโดยเฉพาะเด็กออทิสติกเนี่ยด้วยนะคะ ที่จริงเนี่ยเด็กออทิสติกเนี่ยเขาอะสามารถเชื่อมโยงกับต่างมิติเนี่ยได้ เข้าใจไหมเขาเนี่ยอยู่ในโลกของเขาที่เขาสามารถเนี่ยรับรู้อะไรต่ออะไรได้แต่การรับรู้เนี่ยในมิติต่างๆนี้เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนเนี่ยในมิติเดียวกันกับเขาได้ เขาก็เลยต้อง retreat เข้าไปเนี่ยอยู่ในมิตินั้น เนี่ยคืออยู่ในเนี่ยมิติอันนั้นเลย เนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยที่จริงไม่ใช่ออทิสติกที่จริงอ่ะเขาอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงนะคะที่ที่อเมริกาแต่ว่าคุณการเนชวาเซอร์เนี่ยมาเล่า ก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารนะนะคะโลกที่อยู่เราเต็งหรือ Spirit World อะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้ได้เพราะบางคนเขา psychic ที่เขาเรียกว่า Six Sense ในหนัง Six Sense เนี่ยเนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยเขาสามารถเนี่ยเห็นอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยได้เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยของเขาซึ่งคนในประเภทนี้มันมี แล้วที่เขาสื่อสารได้มันมีทีนี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกใคร เขาก็ไม่ได้บอกใครแต่ว่าเขาก็เขาก็เก็บอยู่กับตัวเองแต่ในที่สุดเขาก็แต่งงานมีลูก มีลูกลูกสองคนพอเขาแต่งงานเขาคิดว่าสามีที่รักเขาเข้าใจเขาเขาก็เริ่มเปิดเผยเนี่ยกับสามี ปรากฏว่า สามีตั้งตัวไม่ติด ยอมรับเนี่ยไม่ได้ ก็เลย พาเมียเนี่ยไปโรงพยาบาลบ้าให้หมอเขาเช็คว่าเมียฉันเนี่ยน่าจะบ้า นะคะน่าจะบ้าแล้วก็เลยปรากฏว่าเข้าโรงพยาบาลบ้าเขาไม่ให้ออกมาเลย เขาไม่ให้ออกมาเลยตอนแรกๆลูกอะไรก็ไปเยี่ยมเขาก็ยังมีการสื่อสารอะไรกับลูกแต่ในที่สุดถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาพอกับโลกนี้แล้วที่เข้าใจเขาไม่ได้เขาก็เลย ไอ้ไอ้ตัวของเขาเนี่ยที่คนเห็นเนี่ยคือมองกำแพง วันๆก็คือมองกำแพงอยู่กับกำแพง แต่ในโลกของเขาคือเขากำลังไอ้ตัวเขาเนี่ยอยู่แต่จิตวิญญาณเนี่ยของเขาเนี่ยออกไป interact กับโลก จิตวิญญาณเนี่ยของเขาที่เขารู้อาจจะเป็นเนี่ยเนี่ย นะคะไอ้ soul family อะไรของเขา แต่ข้างนอกของเขาในรูปขันธ์ตรงนี้เขาไม่ยุ่งกับชาวโลกละเขาพอละ พอละ มันมากเกินไป เราไม่สามารถที่จะทำให้ใครเข้าใจได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือลักษณะเนี่ยหนึ่งเนี่ยของเด็กออทิสติก ที่เขาสื่อสารเนี่ยกับเราไม่ได้ฉะนั้นเด็กพวกนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในโลกของตัวเอง ที่เขาเนี่ย โอเคนะคะแต่เรื่องบ้าวิปลาสอย่างนั้นนะจริงๆอาจารย์ก็ก็ไม่คือคือเข้าใจไม่ได้แต่รู้ข้างในเนี่ยรู้ว่าคนเราเนี่ยที่ทุกข์มากถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมันมันระเบิด คือมันออกมาอย่างนี้ฉันไม่แคร์ละแล้วเขาก็ยังวนเวียนอยู่แต่แต่ข้างในเขาหลุดเขาคือ เขาไม่แคร์กับอะไรไง เขาสามารถพูดทำอะไรแต่อะไรได้เขาไม่แคร์ข้างในก็เลยมันก็เลยเหมือนกับไม่ทุกข์อ่ะแต่มันอยู่ใน extreme อีกอันหนึ่งที่ที่ เราก็ยอมรับยากใช่ไหม นะคะก็พูดได้แค่นี้ อ่ะ มีคำถามอะไรคะ
รบกวนอาจารย์ช่วยทวนให้หน่อยค่ะว่าเอ่อปัฏฐานสี่นี่ฐานที่หนึ่งสองสามคืออะไรคะ คือไม่แน่ใจคำว่าฐานที่หนึ่งเนี่ยใจตัวใจ หรือ
คำถามอันนี้นะคะที่จริงเนี่ยคุณไปเปิดคลิปเนี่ยของอาจารย์ ที่สอนซึ่งมันเยอะมากเลยในภาคปฏิบัติฐานที่หนึ่งก็คืออยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหว ฐานที่สองอยู่กับความรู้สึกส่วนกายคุณไม่ต้องจดเลยค่ะ <laughs> คลิปอยู่ในนั้นหมดละ หนังสือเล่มเล็กๆเนี่ยข้างนอกก็มีนะคะ ฐานที่สามก็คือดูเจอรี่ ฐานที่สามคือดูเจอรี่ซึ่งคุณก็ไม่ต้องไป ไปว่าโอเควันนี้ฉันจะฝึกฐานที่สามมันไม่ใช่อย่างนั้น ที่คุณตั้งใจฝึกได้คือฐานหนึ่งกับสองเท่านั้นเอง ส่วนฐานที่สามคุณจะพัฒนาขึ้นไปอย่างเป็นธรรมชาติ มันจะเกิดของมันเอง โดยที่ตอนแรกคุณจะไม่รู้ตัว คุณจะมารู้ตัวว่ากำลังฝึกฐานที่สามต่อเมื่อคุณออกจากขอนแก่นไปเมืองเลย คนขอนแก่นรู้ใช่ไหม คนขอนแก่นเนี่ยคือคนที่สามารถละลาภสักการะได้ เริ่มที่จะทิ้งว่าไม่เอาละไอ้เรื่องเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจเงินทองอะพอละ คือคืออยู่กับมันได้แต่ว่าไม่ติด นั่นคือคนขอนแก่น ฉะนั้นพอไม่มีความคิดขยะในเรื่องของลาภเกียรติยศชื่อเสียงอะไรแต่อะไรพวกนี้จิตของเขาก็จะโล่ง โล่งพอนะคะ ไม่มีเจอรี่ขยะมา ฉะนั้นการพอมีความคิดอะไรเข้ามาเขาเห็นปุ๊บเห็นปุ๊บเห็นปุ๊บเขาจึงรู้ว่าอ๋อนี่แหละคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ฉะนั้นมันจะเกิดกับทุกคนนะคะ คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องนั่นเลย คุณ คุณไม่ต้องมานั่ง อ่า วันนี้ฉันจะฝึกฐานที่สาม โน ไม่ใช่ ถ้าคุณนั่งอย่างนี้ คุณจะไม่ฝึกฐานที่สามด้วยซ้ำ คุณจะบายพาสไปฐานที่สี่เลย คุณบายพาสเลย เพราะคุณเนี่ยแค่ตบตบตีตีดูลมหายใจเนี่ย คุณก็ว่างละ ว่างก็เข้าฐานที่สี่เลย เข้าถึงนิพพานเลย ฉะนั้นฐานที่สี่คือผัสสะบริสุทธิ์ คุณเรื่องนี้ใหม่สำหรับคุณแสดงว่าคุณยังใหม่กับงานของอาจารย์ คุณไปทำการบ้านคลิปเยอะแยะเลย พูดแล้วพูดอีกเนี่ยเยอะเลยเป็นร้อยเลยคุณนะคะ เป็นร้อยเลยนะคะ โอเคค่ะ นะ เข้าใจไหมนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมัน มัน มันไม่ยากหรอกนะ แล้วก็เรื่องอันนี้ การเป็นโรคซึมเศร้า การเป็นโรคอัลไซเมอร์ ใช้วิธีการพาตัวใจกลับบ้านช่วยได้ไหม ถ้าคุณซึมเศร้าเลยในขณะนั้นนะ ตอนนี้อาจารย์บอกเลย ลูกชายอาจารย์คนกลางซึมเศร้า ตั้งแต่ที่เขาเสียพี่ชายไปเนี่ย เขายกตัวเองเนี่ยยากมากเลยนะคะ แล้ว แล้วถ้า ถ้า ถ้าอยู่ในอย่างนี้เนี่ยนะ ซึมเศร้าแล้วเนี่ยมันยากเหมือนกัน มันยากเหมือนกัน เพราะว่าคนซึมเศร้าจะไม่ค่อยอยากฟัง จะอยากจะอยู่คนเดียว อยู่ในห้องปิดม่านมืดๆ ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย คุณต้องพยายามนะคะ ออกมารับแสงแดด เพราะนั่นคือแสงแห่งชีวิต แสงแดดถอดรองเท้าเนี่ยเดินกับดิน คุณต้องอยู่กับธรรมชาติ ไปกอดต้นไม้ ไปอาบน้ำในน้ำตก อาบน้ำในทะเล อะไรต่ออะไร คุณต้องพยายามทำเนี่ยเรื่องพวกนี้ ให้ธรรมชาติเนี่ยบำบัดเรา เข้าใจไหม แล้วก็คือถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวจริงๆ คุณต้องกินยา คุณก็ต้องกินยาควบคู่ไปด้วย ที่จะให้สารเนี่ยเซโรโทนินนะคะ เพราะเซโรโทนินเนี่ยจะช่วยให้คุณเอ่อกินอาหารได้แล้วก็นอนหลับได้ เพราะคุณซึมเศร้าคุณจะนอนไม่หลับ ตาค้างอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นแต่ว่ากินเนี่ยช่วงหนึ่งจนกระทั่งคุณนอนหลับได้กินข้าวได้อะโละไป แล้วก็มาทำ แล้วก็ทำสมาธิไปพร้อมกันเนี่ยถึงจะทำได้นะคะ ส่วนเรื่องอัลไซเมอร์นะคะ dementia เนี่ยพวกนี้นะคะ อาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของทางร่างกายของสมองที่มันใช้เวลาเนี่ยไปนานๆ ใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็เสื่อมไปตามตามสภาพเนี่ยของมัน นะคะ เสื่อมไปตามสภาพของมัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณแม่สามีเนี่ยก็อยู่ในอาการที่เขาเรียกว่า dementia ที่เขาเรียกว่าหลงหลงลืมลืมเนี่ยเริ่มที่จะไม่ถามไม่ถามถึงอาจารย์ละ ไม่ถามคือเริ่มที่จะจำ ยังจำลูกตัวเองได้ แต่ว่ามัน สมองเนี่ย เพราะตรงนี้เนี่ยมันออร์แกนิกคุณ สมองของเราอ่ะมันเป็นเรื่องชีวภาพที่มันมีอายุการทำงานของมันน่ะ พอแก่ตัวเข้าเนี่ยไอ้สมองพวกนี้เนี่ยมันก็เริ่ม jumble up มันไอ้ความทรงจำอะไรพวกนี้มันคือคือจับต้นชนปลายไม่ถูก จับต้นชนปลายไม่ถูก ตรงนี้อาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของกายภาพนะคะ ที่จะต้องไปตามนั้นเพราะแก่วัย แต่ถ้าคุณต้องการที่จะป้องกันนะคะ ป้องกันที่จะไม่ให้เกิดกับตัวเองนะ อาจารย์ว่า keep active แล้วก็เนี่ยพาตัวใจกลับบ้าน นะคะ เนี่ยลูกศิษย์ก็ตกว่า เอ๊ะ ทำไมอาจารย์เนี่ยเดินแบบคล่องนะคะ หัวเข่า คือตรงนี้อาจารย์ต้อง touch wood ต้อง touch wood นะคะ ตามฝรั่งเขาว่า คือไม่ใช่พูด นั่น คือ หัวเข่าอาจารย์ไม่มีปัญหา ไอ้ไอ้ตะโพกอะไรพวกนี้ พวกจอยของอะไรพวกนี้ พวกข้อ ของอาจารย์เนี่ยยังไม่มีปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดจากหนึ่งอาจารย์เล่นโยคะ ตื่นขึ้นมาต้องเล่นโยคะ ต้องไทเก๊ก ต้องทำสมาธิ สามอย่างนี้อาจารย์ทำเป็นรูทีน นอกจากเดินทาง อย่างมาภูเก็ตอย่างนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ทำ เพราะว่ามันออกจากรูทีน แต่ถ้ากลับสถาบันอาจารย์ก็จะต้องทำ แล้วก็ทำมาอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ยี่สิบกว่าปีแล้วอะ ยี่สิบกว่าปีแล้ว นี่คือการดูแลสุขภาพ แล้วอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ย อย่างพอได้เครื่องดีๆมาทีนี้อาจารย์นอนกับมันเลย ก็ให้มันให้พลังงานเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันก็ดูแลของมันไป ฉะนั้นแล้วสีผมของอาจารย์นี่นะ คือสีธรรมชาตินะคุณ ปีหน้าอาจารย์เจ็ดสิบนะ อาจารย์ไม่เคยย้อมผมในชีวิต ย้อมครั้งเดียวตอนอายุสี่สิบกว่า ตอนนั้นก็ยังดำอยู่ ย้อมแล้วก็มันก็เหมือนกับไม่ได้ย้อมหรอก เข้าใจไหม มันก็ไม่รู้ย้อมไปทำไม คือพี่สาวเขาย้อม มันก็บอก อ่า อ่า มีน้ำยาเหลือไป เอาไปโปะโปะ โปะอย่างเงี้ย แล้วก็อาจารย์ไม่มีเวลาหรอกที่จะไปทำ ทำแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ ม้วนผมไม่พอดูไปวัดไปวาได้แค่นี้อ่ะ แต่อาจารย์จะไม่มีเวลามานั่งย้อมอะไรทุกเดือนทุกอาทิตย์ โอ้ยไม่เอา คือถ้าจะขาวก็ขาวไปเลย ขาวไปเลย อาจารย์ยอมรับอยู่แล้ว เข้าใจไหม แต่มันก็ ยังคงเป็นสีนี้ นี่ นี่คือสีธรรมชาติเลย ออร์แกนิกเลยอ่ะ คืออาจารย์ปลดไม่เป็นอ่ะ คือ ทีมงานมันก็เห็น อาจารย์ไม่ต้องป้องกันตัวเอง อาจารย์ไม่ต้อง ไม่ต้อง defend ตัวเอง คุณเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อไม่เป็นไร จบนะคะ ฉะนั้น เรื่องสุขภาพตรงนี้เนี่ย มันแน่นอนจะต้องเป็นผลของการฝึกฝนเนี่ย มาเนี่ยปีแล้วปีเล่า เพราะว่าพลังงานอาจารย์เชื่ออย่างยิ่งว่าพลังงานเนี่ยของอาจารย์ ขันธ์ห้าของอาจารย์ โดยเฉพาะถ้าอาจารย์เนี่ยอยู่ที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านที่ศาลายานะคะ ที่ตรงนั้นคือ ห้าดี ละ ที่ตรงนั้นเนี่ยคือที่ของ สี่ดี กับ ห้าดี ก็คือเป็นที่ของระดับพลังงานที่อยู่ในระดับสูงแล้ว ระดับสูงแล้ว เข้าใจไหมนะคะ คือระดับสูงเนี่ยคุณภาพของมันเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้คนนะคะ ถ้าถ้าคุณไป ห้าดี นะ ถ้าคุณเนี่ยเป็น Ascension เนี่ยอยู่ใน ห้าดี นะ คนจะมีอายุยืนเนี่ยนะคะ เป็นหลายร้อยปี อาจจะอยู่ถึงพันปีเนี่ยได้ อยู่ถึงพันปีได้ ห้าดี สามดี เนี่ยนะ โอ้ แปดสิบ เก้าสิบ ก็จะไม่ไหวละ แต่ถ้า ห้าดี เนี่ย สี่ สี่ดี ก็คือคนที่มีความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอย่างไม่มีลิมิตเลย เนี่ย นี่คือสาเหตุอาจารย์เนี่ยต้องแต่งกับแบรี่ ต้องเป็นกรีน อาจารย์ต้องเป็น Missus Green Missus เขียว เพราะเขียวคือจักระของหัวใจ จักระของหัวใจคือจักระของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ก็เห็นไหมทุกอย่างมันถูกวางหมากมาหมดแล้วอะ ถ้าอาจารย์ยังคงเป็นสุภวรรณพิพัฒน์พนวงศ์อาจารย์ทำงานนี้ไม่ได้ แต่พอเป็น Missus Green เนี่ยจักระของความจักระหัวใจเนี่ยเป็นจักระของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แต่ซึ่งที่จริงอาจารย์มันก็เป็นของมันเองเนี่ย แต่พอชื่อมันมาแล้วถูกคนเรียกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นตัวเสริมด้วย แต่ทุกอย่างมันถูกวางหมากมาแล้วอะ แล้วยิ่งถ้าขึ้นไปถึงมิติที่ห้า มิติที่ห้าเป็นระดับพลังงานความถี่สูง มิตินี้สังคมในมิตินี้จะไม่มีคนเลวละ จะไม่มีคนไม่ดีละ จะมีแต่คนเนี่ยดีๆทั้งนั้น ซึ่งก็เป็นพลังงานระดับสูง โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไป ไม่ต้องมีเม็ดเบสอะไรแล้ว เม็ดเบสเนี่ยสำหรับเนี่ยมิติที่สี่ก็ยังเนี่ยก้ำกึ่งกันอยู่ เข้าใจไหมนะคะ แต่ถึงมิติที่ห้าเนี่ยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่มีละ เพราะว่าระดับพลังงานที่สูงเนี่ยมันจะซ่อมแซมส่วนสึกหรอเนี่ยของมันเองเนี่ยโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติเลย ฉะนั้นสุขภาพของคุณเนี่ยมันก็จะดีแล้วอายุก็จะยืนยืดขึ้นไปเนี่ยเรื่อยๆ เนี่ยนี่คือเรื่องของมิติที่ห้า แต่ทีนี้มิติที่ห้าตรงนี้อ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคอยว่าเออเมื่อไหร่โลกมาแล้วเราจะต้องเดินทางไปไหน คุณสร้างให้มันเกิดเองได้ อย่างเช่นที่ที่สถาบันที่ศาลายา อาจารย์ถึงอยากสร้างสวนสวรรค์ไงให้มันมีบรรยากาศอะไรต่ออะไร พวกนี้เนี่ยตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จนะ มันยังมีอีกสอง สองโซนที่ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังโอเคละ ตอนนี้โอเคที่เราจัดรอบรอบภาษาบริสุทธิ์ถ้าใครสนใจเนี่ยขอให้ไปนะคะ เราจะมีเทคนิคในการทำสมาธิ อาจารย์ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่จะพูด ตอนนี้ไม่รู้อะ ทุกครั้งที่ยืนขึ้นมาจะมีของใหม่เนี่ยอยู่เรื่อยที่จะมาแชร์นะคะ ฉะนั้นทุกคนนะคะ คุณกลับบ้านคุณไป คุณไปหา corner จะเป็นในสวนในอะไรแต่อะไรเนี่ยของคุณน่ะ แล้วคุณไปสร้างมิติที่ห้าของตัวเอง มิติที่ห้าเริ่มจากตัวคุณเอง ตัวคุณเองคุณจะต้องมีเนี่ยเมตตากรุณาที่สูง ไม่ตัดสินคนง่ายๆ อ่าที่คุณคริสให้มามีสามอย่างนะจำได้ไหม
ค่ะ
ที่คุณคริสให้มาสามอย่างนั้นน่ะคืออะไรคะ อันที่หนึ่งคืออะไร
ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
หนึ่งทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ที่คุณ passionate อะไรก็ได้ hobby อะไรก็ได้ ขอให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก อันที่สอง
ทำงานที่มีความร่างกายได้เคลื่อนไหวที่สุด
เอ่อ ให้ ให้มี motion ให้คือให้มีกิจกรรม มีการเคลื่อนไหว ไม่ใช่มานั่งนั่งนอนนอน กินกินนอนนอน ไม่ใช่ เข้าใจไหมนะคะ ให้เคลื่อน มีการเคลื่อนอะไรต่ออะไรนะคะ มี action เนี่ย มีการทำ
ให้มีความเมตตากรุณาช่วยเหลือ
ใช่ แล้วอันที่สาม very good good memory นะคะ นะ thank you อันที่สามก็คือว่าช่วยเหลือคนอื่น มีเมตตากรุณาต่อคนอื่น นี่ง่ายๆ นี่ไม่เกี่ยวกับสมาธิเลยนะ ไม่ต้องทำสมาธิเลย หนึ่งคือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มีการยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย ครอบครัวไหนนะคะ มีการหยอกล้อต่อกระซิบกัน อันนั้นนะ healthy มากเลย ดีมาก สารเอนโดฟินถูกหลั่งออกมาเนี่ยดีมาก โดยเฉพาะมีเด็กๆ คุณต้องมีสิ่งนี้นะคะ อย่าเครียดจนเกินไป อย่าซีเรียสจนเกินไปนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็คืออันแรกใช่ไหมนะคะ มี <laughs> นะ เออ เนี่ย แล้วอันที่สองก็คือมีกิจกรรม มีกิจกรรมที่จะต้องมี motion เนี่ย ไม่ใช่นั่งเฉยๆ จะไปยิม จะไปว่ายน้ำ จะไปเดินเดินน้องหมาอะไรทำ ขอให้ทำ เพราะว่าการเดินเนี่ยคือการ generate vortex ของ energy ถ้าคุณนั่งเฉยๆเนี่ย energy เนี่ยมันก็ มันก็ มันก็ deplete นะ แต่ถ้าคุณเนี่ยมีการเดินอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะ energy เนี่ยมันเกิด เพราะว่าการสร้างเนี่ยไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยก็คืออะไร มีแม่เหล็กใช่ไหม แล้วก็ต้องมีไอ้ ไอ้อะไรขดลวดเนี่ย มันจึงจะเกิดเนี่ยไอ้ vortex เนี่ยของ ของ ของไฟฟ้าเนี่ย ฉะนั้นไฟฟ้าเนี่ยก็คือเนี่ยมีการเคลื่อนตลอดเวลา แล้วพวกเราเนี่ยก็พวกนี้ก็คือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยไอ้ electric เนี่ย พี ซี โอ electric energy เนี่ยมันต้องเคลื่อนตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราเคลื่อนน่ะไอ้การ generate energy เนี่ยการรับ energy ไปโดยเฉพาะเคลื่อนไปใน ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะ ไปเดินในป่าไปเกาะต้นไม้อะไรต่ออะไรเดินตามชายหาดรับโอโซนพวกนี้ดีทั้งนั้นเลยนะคะ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเนี่ย move แล้วก็สามคิดถึงคนอื่นมากกว่าคิดถึงตัวเอง <laughs> ช่วยใครได้รีบช่วยช่วยช่วย อันนี้ไม่เกี่ยวกับทำสมาธิเลยเนี่ยง่ายๆ เห็นไหมเนี่ย คุณคริสโอคาโน ที่เอามาให้เนี่ยธรรมะทั้งนั้นเลยอะธรรมะทั้งนั้นเลย จำได้นะคะเนี่ยสามอย่างเนี่ยง่ายๆเนี่ยคุณเอาไปทำนะคริสคลิปของคุณคริสเนี่ยเข้าไปดูนะคะ แล้วถ้าคุณเนี่ยทำได้นะคะ ขอความกรุณาเข้าไปเป็นสมาชิก membership ของ YouTube ในช่องอาจารย์ ซึ่งอาจารย์เนี่ยนะกักไว้เนี่ยมีสองคลิปที่คุณต้องดู คลิปที่อาจารย์อยู่บนเวทีแล้วอาจารย์ร้องไห้เพราะว่าพระเจ้าท่านลงมาแชนแนลอาจารย์เก็บเอาไว้จะไม่เอามาให้คนนั่นอะไรให้ออกมานิดเดียวแล้วก็คลิปที่คุณคริสเนี่ยไปนอกโลกยี่สิบปีแล้วก็กลับมาคลิปนั้นเนี่ยสามชั่วโมงคุณก็ต้องดูเหมือนกันมันว้าวดูอย่างอ้าปากค้างคลิปนั้นอาจารย์ไม่ปล่อยเพราะตอนนี้เนี่ย อาจารย์เนี่ยต้องการที่จะให้คนช่วยช่วยนะคะอาจารย์จำเป็นจะต้องมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเพราะอาจารย์ใช้เงินเก่งมาก นะไม่ได้ไปซื้อกระเป๋าหลุยเราไม่ได้ไปซื้อเครื่องบินหรอก <laughs> แจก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  เนี่ยแจกช่วงสองเดือนนี้แจกเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองแสนกว่าบาทสองแสนกว่าบาทนะพูดไปเลยแลกมาทีละครั้งนะห้าหมื่นเจ็ดหมื่นสองหมื่นเนี่ยแจกแล้วก็แจกไปทั่วใช่ไหม เนี่ยพวกนี้ง่ายๆคุณสามารถทำได้ง่ายๆนะคะและฉะนั้นอาจารย์เนี่ยขอ royalty จากพวกคุณนั่นนะคะเดือนละหนึ่งร้อยให้ YouTube ไปห้าสิบอาจารย์ได้มาห้าสิบบาทโง่จับโง่จับเตี่ยเข้าใจไหมนะคะเนี่ยแค่นี้แต่อาจารย์ถ้าสมมุติว่ามีคน หนึ่งพัน คนน่ะอาจารย์เดือนหนึ่งอาจารย์ก็ได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ตอนนี้เนี่ย หนึ่งพัน เนี่ยหายังโอ้โหยังไกลมากเลยตอนนี้สองร้อยกว่าคนแค่นั้นเองอะจากคน subscribe เนี่ย สามหมื่น คน สามหมื่น คนเนี่ยจะหาคนเข้ามาเป็นสมาชิกของอาจารย์เนี่ยก็ยังยากแสนยาก ถ้าคุณช่วยได้ช่วยนะคะอาจารย์ต้องต้องต้องได้รับการช่วยเหลือเพราะนี่คืองานประจำของอาจารย์ คุณดูนะถ้าอาจารย์นะไปทำงานประจำไปทำกับบริษัทอะไรต่ออะไรแล้วทุ่มเทอย่างนี้คุณเงินเดือนอาจารย์ต้องเป็นหลายแสนเลย ต้องหลายแสนเลยต่อเดือน แต่ตรงนี้อาจารย์ไม่เอาเงินเดือนไม่มีเงินเดือน ไม่มีเงินเดือนก็ต้องพวกเราก็ต้องช่วยกันนี่แหละเข้าใจไหมช่วยกันเนี่ยช่วยกันซื้อหนังสืออย่างที่บอกนะคะถ้าใครเนี่ยสนใจเรื่องเอ่อ อะไรดีนะที่ฉันกลับบ้านเป็นเนี่ยเล่มนี้นะคะถ้าคุณต้องการซื้อเป็นของขวัญฝากเนี่ยในช่วงปีใหม่หรือว่าการ์ดอะไรเนี่ยการ์ดอันนั้นแต่ว่าการ์ดนั้นเนี่ยไม่รู้จะลดราคาได้ไหมหกร้อยใช่ไหมแต่ว่าเล่มนี้นะคะเล่มนี้เนี่ยตอนนี้นะคะ เรากองอยู่ที่สถาบันนะคะ สามพัน เล่มอาจจะไม่ใช่ สามพัน เล่มเต็มหรอกอาจจะขายไปนะคะสักห้าร้อยเล่มแค่นั้นเองแล้วมันเยอะมากเลยแล้วถ้าไม่ไม่เอาออกเร็วเนี่ยปลวกขึ้นคุณเดี๋ยวปลวกมันขึ้นน่ะ ฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยซื้อคุณไม่จำเป็นจะต้องจ่ายราคาอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะคุยกับทีมงานนะคะอาจจะลดเนี่ยนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณซื้อเนี่ยมากกว่ากี่เล่มเนี่ยคุณเอาไปช่วยแจกเป็นของขวัญแค่อ่านหนังสือเล่มนี้ให้ผ่านหูผ่านตาแค่นั้นนะ พลังงานของธาตุขันธ์ห้าของคุณจะยกทันทีเลยคุณจะตื่นรู้ทันทีเลย ตื่นรู้เองเนี่ยแค่เข้าใจแค่นี้ คุณก็ช่วยตัวเองเนี่ยได้ละ อ่ะโอเคนะคะเราต้องพอค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปอะไรกันต่ออะไรกันนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามา